เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณเจ้าไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยนะครับ ของคำรับ นี่ รถบังคับใหม่นะครับ รถบังคับใหม่นะอันนี้ เพิ่งซื้อมาเลยแต่ผมใส่ถ่านไปแล้ว นี่ เป็นแบบนี้นะครับตัวรถเป็นแบบนี้ดูข้างหลัง ทีนี้ดูข้างหน้า นี่เป็นแบบนี้นะครับข้างบนเป็นอย่างนี้ ใต้ท้องรถเป็นแบบนี้ นี่ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ต้องไขน็อตด้วยนะไขน็อตเพื่อเอาถ่านออกมานะ ไขน็อตเพื่อจะใส่ถ่านด้วยว่านี่ เปิดสวิตช์ นี่ เปิดตรงนี้ฮะนี่ไง เนี่ยปุ่มเปิด ปิด เปิดอย่างนี้นะฮะ เปิดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูรีโมทกันบ้าง นี่นะฮะ นี่ไง รีโมท นี่ อันนี้ใส่ถ่านเนี่ย รีโมทใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ นี่ไงมันมีบอกอยู่นี่ไง ตัวรถใส่ถ่าน 2A 3 ก้อน ตัวรถใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนนะครับตัวรีโมทใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะฮะ โอเค ผมจะบังคับเล่นแล้วนะนี่ไง ลงเลย นี่ มันไม่ได้ว่าจะเร็วมากนะครับ รถบังคับทั่วไปนี่แหละ ก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ มีไฟ คันนี้มีไฟหน้าด้วยนะครับ ดูนะฮะ นี่มีไฟหน้าด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วก็จะพอแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ผมก็ขอรีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับรถคันนี้ก็ ประมาณนี้นี่แหละครับ ก็เล่นสนุกดีนะ ซื้อมาราคา 300 กว่าบาทนะครับ อันนี้ซื้ออยู่ในห้าง ซื้ออยู่ในห้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างเลยนะครับ หรืออยากให้มีคลิปอะไรอีก อยากให้เล่นเกมหรืออยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครจะพิมพ์หาช่องผมว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ ย้ำนะครับ พี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็บายบายครับ บายครับผม เย้